สวัสดีสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อย สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวคราวของพี่โดครับคริสเตียโนโรนัลโดมาพูดถึงกันหน่อยล่าสุดพี่โดลั่นวาจาว่าลีกซาอุเนี่ยเหนือกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่สหรัฐอเมริกาเลยนะครับแล้วก็คอนเฟิร์มว่าจะไม่กลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปอีกแล้วนะมาตามกันหน่อยครับล่าสุดคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงซูเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์ชี้ชัดเลยว่าลีกซาอุดิอาระเบียเหนือกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาพร้อมยืนยันจะไม่กลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปอีกแล้วนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยอัลนาเซอร์รองแชมป์ลีกซาอุลงเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศโปรตุเกสเจอกับเซลตาบิโกทีมจากลาลิกาสเปนซึ่งฤดูกาลล่าสุดจบอันดับที่สิบสามนะครับโรนัลโดได้โอกาสลงสนามไป สี่สิบห้า นาทีแรกสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ก่อนครึ่งหลังหลุยส์คราสโตครับเปลี่ยนแข้งวัยสามสิบแปดปีอย่างพี่โดออกไปพักหลังจากนั้นอัลนาเซอร์โดนรัวยิงแพ้ยับเลยนะครับห้าประตูศูนย์ส่วนทางด้านของมาเซโลโบรโซวิชสตาร์คนใหม่จากอินเตอร์มิลานได้อยู่ในสนามเป็นเวลา ห้าสิบสี่ นาทีหลังจบเกมกระชับมิตรที่ประเทศโปรตุเกสโรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในบ้านเกิดถูกถามเรื่องอนาคตการค้าแข้งของเขาเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเออผมจะไม่กลับไปเล่นลีกยุโรปอีกแล้วสำหรับผมประตูบานนั้นได้ปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมอายุ สามสิบแปด ปีแล้วแถมตอนนี้ลีกยุโรปสูญเสียคุณภาพไปเยอะมีแค่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นที่มีคุณภาพอย่างแท้จริงพวกเขาทิ้งห่างทุกลีกไปไกล แล้วลีโอเนลเมสซี่ครับคู่แข่งตลอดอาชีพของโรนัลโดเพิ่งเปิดตัวที่อินเตอร์ไมอามี่แห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาแล้วก็โรนัลโดได้พูดเปรียบเทียบเพิ่มเติมบอกว่า ลีกซาอุดิอาระเบียเหนือกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจน ผมคือผู้เปิดเส้นทางย้ายมาเล่นที่ซาอุและตอนนี้เหล่าผู้เล่นทั้งหลายกำลังหลั่งไหลมาเล่นกันที่นี่ที่ซาอุดิอาระเบียอันนี้คือสิ่งที่โรนัลโดได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าลีกซาอุเนี่ยเหนือกว่าเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับคอนเฟิร์มเลยว่าเจ้าตัวจะไม่กลับไปเล่นที่ลีกยุโรปอีกต่อไปแล้วประตูบานนั้นมันปิดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอือหือบอกเลยว่าเขาเป็นคนนำทางให้นักเตะทุกคนย้ายมาเล่นที่ซาอุดิอาระเบียมาโกยเงินนะครับจัดไปให้วัยรุ่น